Taste รวมร้านอร่อยเด็ด จะคาวหวานจานไหนก็อร่อยครบ Taste สั่งได้ในออเดอร์เดียวที่ทุกแอป Delivery เพียง Search ที เอ เอส ที อี เอส ชวนคุยเรื่องรอบจาน
อาหารรอบตัวใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
ใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Talk That Taste กันอีกครั้งนะครับ คราวนี้ก็อยู่กันในซีซั่นที่สองแล้ว ห่างหายกันไปนานถึงหนึ่งเดือนเต็มเลย คิดถึงกันไหมเอ่ย กลับมาครั้งนี้เนี่ยผมขอแอบสปอยว่าใหม่กว่าเดิม สนุกกว่าเดิม แล้วก็ลึกกว่าเดิมด้วย ผมและทีมงานเนี่ยมีอะไรให้คุณผู้ฟังรอฟังอยู่อีกเพียบเลย แต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยขอให้รอติดตามกันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับหัวข้อในวันนี้ ผมขอเกริ่นก่อนว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารแห่งโลกอนาคต พอพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะทายหรือว่าคิดไปได้หลายคำตอบอย่างเช่น เฮ้ยผมจะพูดถึงแมลงหรือเปล่า ในอนาคตเราจะต้องกินแมลงกันเหรอ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องของ plant based ครับ ที่ผมอยากหยิบเรื่องนี้มาคุยเนี่ยเพราะว่าพอพูดถึง plant based หลายๆคนคงนึกไปถึงเบอร์เกอร์เนื้อสังเคราะห์ เนื้อเทียมจากห้องแลบที่รสชาติเนี่ยว่ากันว่าอร่อยไม่แพ้กับเนื้อสัตว์จริงๆเลย
ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ย ครั้งแรกที่ผมได้ยินกระแสเนื้อเทียมเนี่ย คงต้องย้อนกลับไป สามถึงสี่ ปีที่แล้วเลยครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะ มีข่าวเรื่อง Beyond Meat หรือ Impossible Burger ซึ่งตัวเนื้อที่ว่านี้มันไม่ได้ผลิตจากวัวครับ แต่เขาเคลมว่ามีรสชาติอร่อยเหมือนเนื้อวัวเลยทีเดียว หลังจากที่ผมได้ฟังอะครับ โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบทานเนื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผมก็สนใจครับ แล้วก็เริ่มลองศึกษาดู หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ผู้คนต่างๆก็เริ่มพูดถึงกันเยอะมากขึ้น มีคนสนใจกันมากขึ้น และจนในถึงทุกวันนี้ครับ กระแสของเบอร์เกอร์เทียมหรือเนื้อสังเคราะห์พวกนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงในปัจจุบันด้วย ดีไม่ดีอาจจะมากกว่าในอดีตด้วยซ้ำไปเลยครับผม ซึ่งกระแสของ plant-based เนี่ยเริ่มบูมครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด จากประเด็นเรื่องของภาวะโลกร้อนครับ เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าการทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยเป็นต้นเหตุของการสร้างภาวะเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนนะครับผม แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึง plant-based ในแง่ของเนื้อเทียมเบอร์เกอร์เทียมเพียงอย่างเดียว แต่จะเป็น plant-based diet ซึ่งหมายความว่ามันยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายในฐานะของตัว plant-based โดยเช่นกันครับผม ยกตัวอย่างเช่นนม plant-based หรือว่า almond milk oat milk ชีส plant-based หรือไอศครีม plant-based เป็นต้นครับ ด้วยตัวผลิตภัณฑ์ plant-based ที่มีอยู่อย่างหลากหลายในปัจจุบันเนี่ย ดังนั้นมันค่อนข้างที่จะสามารถครอบคลุมการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราได้เลยครับ
อืม จากที่ช็อปพูดนะครับ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ plant based เนี่ยมีอยู่หลากหลายจริง แทบจะครอบคลุมการใช้ชีวิตเลย แล้วทีเนี้ย เออ ในเมื่อมันมีเยอะขนาดเนี้ย เราลองเอามาเทียบกับการกินเจ หรือว่าการใช้ชีวิตแบบวีแกน หรือว่าเวจจี้กันหน่อยดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไง แพลนต์เบส เนี่ย บางคนเขาก็เรียกว่า plant forward eating นะครับ ก็คือมันก็คือไลฟ์สไตล์นั่นแหละ แต่ว่ามันดันไปคล้ายกับการเป็นวีแกน หรือว่าการกินเจ บางคนที่ไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ย ก็อาจจะคิดว่า เอ้ย มันคือคล้ายๆกันนั่นแหละ มันก็เหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าการเป็น plant-based diet หรือว่า plant forward eating เนี่ย จะไม่ได้บังคับชัดเจนนะครับว่าคุณน่ะห้ามกินเนื้อสัตว์แบบวีแกน หรือว่าเจ การกินแบบ plant-based diet เนี่ย เขาจะเน้นกินผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชเป็นหลัก โฟกัสให้อาหารที่เขากินเนี่ยผ่านการแปรรูปให้น้อยที่สุด โดยจะต้องมีพืชผักเป็นอาหารหลักไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วด้วยความที่กินผักเยอะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เลยได้รับการยอมรับว่า เอ้ย มันดีต่อสุขภาพจริงๆ และจุดที่ทำให้ plant-based diet โดดเด่นกว่า วีแกน เจ เวจจี้ เนี่ย ก็คือการที่เขาไม่ห้ามนะครับ วิถีชีวิตแบบนี้ไม่ห้ามว่าจะต้องกิน ห้ามกินเนื้อสัตว์ ห้ามกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ซึ่งประโยชน์ของการกินแบบ plant-based เนี่ยก็คือ หนึ่งเลย ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ช่วยชะลอวัย เพราะว่านอกเหนือจากการกินผักผลไม้เนี่ย plant-based ยังช่วยลดปริมาณเนื้อสัตว์เข้าสู่ร่างกายด้วย หลายคนอาจจะสงสัยว่า เออ แล้วมันจะยุ่งยากหรือเปล่า ต้องกินผักนู่นนี่นั่น ผมว่านะครับ ใน ในมุมมองของผมเลยนะ ผมคิดว่าอาหารอีสานบ้านเราเนี่ย ค่อนข้างจะเป็น intro ที่ดีในการปรับวิถีชีวิตไปเป็นแบบ plant-based เพราะว่าคนที่ชอบกินส้มตำเนี่ย น่าจะปรับตัวได้ไม่ยากเลย ส้มตำจานหนึ่งก็มีองค์ประกอบหลักเป็นผักผลไม้อยู่แล้ว ช่วงนี้ยังมี plant-based meat ที่เข้ามารองรับความต้องการของคนที่หันมาเริ่มกินแบบ plant-based ด้วย ผมว่าตรงนี้ก็ปรับตัวได้ไม่ยากเลย ในส่วนของการกินเจนะครับ เจเนี่ยมาจากภาษาจีนคำว่าใจนะครับ ซึ่งแปลว่าปราศจากการทำลายชีวิต แล้วก็ปราศจากของที่มีกลิ่นคาวด้วย มันได้ความหมายมาจากคำสั่งสอนที่ได้มาจากพุทธศาสนาฝ่ายนิกายมหายานนะฮะ คำดั้งเดิมของเจเนี่ยหมายถึงอุโบสถหรือว่าการรักษาศีลแปด ก็คือคนกินเจเนี่ยลองสังเกตดูนะครับว่าเขาจะมักถือศีลเข้าไปด้วย ร่วมกับการไม่กินอาหารพวกเนื้อสัตว์ รวมถึงไม่มีส่วนประกอบอื่นเลยที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ทุกประเภทนะครับ ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ สัตว์บกหรือสัตว์น้ำ ดังนั้นที่เข้าใจกันว่าหอยนางรมเนี่ย คนกินเจกินได้ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ควรจะกินนะครับ เพราะว่ามันขัดต่อหลักการสำคัญของการกินเจเลย ซึ่งก็คือการละเว้นชีวิตของสัตว์ รวมไปถึงพวกเครื่องปรุงที่มีส่วนผสมจากสัตว์ด้วยนะครับ เช่นน้ำปลากะปิ ซอสหอยนางรม แล้วก็อีกเยอะแยะเลย เขาก็เลยมีคำกล่าวว่ากินเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดตาย นอกจากเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาต้องยกเว้นเอ่อของที่มีกลิ่นคาวด้วย ก็เลยต้องยกเว้นผักที่มีกลิ่นฉุนห้าประเภทนะครับ ได้แก่หนึ่งกระเทียม หอม หลักเกียว กุยช่าย และใบยาสูบ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนะครับ แบ่งเป็นสามกลุ่มก็คืออาหารเจดั้งเดิม เจดื่มนม เจดื่มนม แล้วก็กินไข่ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับ ในส่วนของความเชื่อการกินเจเนี่ย คนกินเจเขาเชื่อว่าผักผลไม้เนี่ยมีธรรมชาติเป็นหยาง ซึ่งหมายถึงความสะอาด ความโปร่ง ความแจ่มใส แต่ว่าเนื้อสัตว์เนี่ยกลับมีผลตรงกันข้ามกันก็คือมันเป็นหยินฮะ ซึ่งหมายถึงความขุ่นมัว ความมืดมิด และก็ความทึบ ดังนั้นในช่วงของการกินเจเนี่ยก็คือการจัดระเบียบร่างกายแบบใหม่ ลดความเป็นหยินลง แล้วก็เพิ่มความเป็นหยางให้มากขึ้น ชีวิตเนี่ยจะได้สดใสนะครับ
หลังจากที่เราพูดถึงเจกันไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึง Vegetarian หรือว่ามังสวิรัตินั่นเองครับ สำหรับ Vegetarian เนี้ยเป็นอีกไลฟ์สไตล์การกินที่เน้นพืชผักและอื่นๆเป็นหลักครับผม การกินแบบเวจจี้เนี้ยจะขอแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับผม หนึ่งก็คือ Lacto Ovo Vegetarian กลุ่มนี้จะเน้นทานผักไม่ทานเนื้อสัตว์เลย แต่จะสามารถทานอาหารที่มีส่วนประกอบของสัตว์ได้เป็นบางชนิดนะครับ เช่นชีส นม น้ำผึ้ง เจลาติน และไข่ เป็นต้น สอง Pesco Vegetarian ครับ กลุ่มนี้จะคล้ายกับ Lacto Ovo Vegetarian ที่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้ ก็คือไม่ทานเนื้อสัตว์ เน้นทานผัก และสามารถทานอาหารที่มีส่วนประกอบจากสัตว์บางชนิดได้ เช่นชีส นม น้ำผึ้ง เจลาติน และไข่ แต่ที่แตกต่างออกไปเนี่ยก็คือกลุ่มนี้สามารถทานเนื้อสัตว์จำพวกปลาและสัตว์ทะเลได้ การทานมังสวิรัติประเภทเวจจี้เนี่ยจะช่วยเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาล ระดับไขมัน ความดันโลหิต รวมถึงช่วยเรื่องของโรคหัวใจด้วยครับ ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ที่ไม่หักโหมมากจนเกินไป และยังสามารถหาโปรตีนทดแทนได้จากไข่ นม เต้าหู้ แล้วก็ธัญพืชแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้เช่นกันครับ ถ้าเราพูดถึงเจกับเวจจี้ไปแล้วเนี่ย จะไม่พูดถึงวีแกนก็คงไม่ได้ครับ สำหรับวีแกนเนี้ย ถือว่าสายเนี้ยเป็นขั้นสุดของการงดเว้นผลิตภัณฑ์จากสัตว์กันเลยทีเดียวครับผม เพราะคนที่ทานวีแกนเนี้ยเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกประเภทเลยครับ ย้ำเลยนะครับ ทุกประเภท รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นนมเนยชีสไข่โยเกิร์ต น้ำผึ้งยีสต์เจลาตินเนี้ย คนที่ทานวีแกนจะไม่ทานเลยครับผม รวมไปถึงการเลือกที่จะไม่ใช้เสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าหรือเครื่องสำอางที่ทำมาจากสัตว์ หรือมีการทดลองกับสัตว์ด้วยเช่นกันครับผม เขาก็จะงดเว้น การอุดหนุนหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดด้วยเช่นกัน ตั้งแต่การกินยันไปถึงการใช้ชีวิตตัดขาดจากวงจรที่แลกมาด้วยชีวิตของสัตว์โดยสิ้นเชิงเลยครับผมสำหรับวีแกน
อืม เราก็ได้ฟังกันไปแล้วเนาะว่า plant-based diet เจ เวจจี้ แล้วก็ วีแกน เนี่ยมันต่างกันยังไง ยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับผู้ที่เดินทางสายเขียว ที่ผมหมายถึงผักนะครับ <laughs> ต้องได้รับสารอาหารที่หลากหลายโดยเฉพาะโปรตีน เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนสำคัญกับร่างกายในการเสริมสร้างความแข็งแรง ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยเผาผลาญพลังงานด้วยไปจนถึงวิตามินและเกลือแร่ต่างๆเนี่ยก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับ สรุปว่าความแตกต่างของ plant-based เจ เวจจี้ วีแกน เนี่ยก็คือ plant-based นะครับ จะไม่กินหรือกินเนื้อสัตว์ก็ได้ แต่ว่าต้องเน้นผักให้ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอิสระในการเลือกกินเยอะที่สุด ในส่วนของเจเนี่ยจะ เน้นหลักจากความเชื่อนะครับ แล้วก็ เขาจะมีข้อกำหนดบางอย่างที่จะต้องยึดถือตามกัน อย่างเช่นห้ามกินผักบางชนิด เพราะว่าเชื่อว่าไม่ดี ส่วนเวจจี้เนี่ยก็เน้นผักเช่นกัน แต่ยังกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้แค่งดเว้นเนื้อสัตว์เท่านั้น ในส่วนของวีแกนนะครับ อันนี้คือสายแข็งเลย ปฏิเสธทุกการมีอยู่ของผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเนื้อนมไข่หนัง ผลิตภัณฑ์ทุกชนิด ซึ่งจากทั้งหมดที่เราได้คุยกันไปเนี่ย ในส่วนตัวของผมเลยนะ ผมคิดว่าถ้าจะต้องหันมากินผักเป็นหลัก ผมก็คงจะเลือกวิถี แพลนต์เบส นะครับ เพราะว่ามีความยืดหยุ่นสูงมาก ไม่ห้ามกินเนื้อนะฮะ ไม่ห้ามกินนม ไม่เกี่ยวกับศาสนา ไม่มีประเด็น animal activist ไม่ต้องไปพาดพิงใคร ไม่ต้องไปชี้หน้าบอกว่า เอ้ย คุณกินเนื้อสัตว์ คุณเป็นคนไม่ดี ผมว่าสิ่งนี้เป็นพื้นฐานการเริ่มต้นที่ดีให้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นสายกินผักได้เลย แล้วช็อปคิดว่าช็อปจะเลือกแบบไหน
ผมด้วยเช่นกันครับ ผมคิดว่า แพลนต์เบส เนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ ด้วยความยืดหยุ่นของมัน น่าจะประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของผมได้ง่ายครับผม
อืมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็ได้รู้กันถึงคอนเซ็ปต์การกินแบบ plant-based ที่เทียบกับ เจ Veggie Vegan แล้ว ขอแอบบอกก่อนว่าในตอนต่อไปเนี่ยเราก็ยังจะอยู่กันในหัวข้อ plant-based เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะมาเจาะลึกในเรื่องราวของ plant-based ให้มากขึ้น ใครที่สนใจเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงติชม คิดถึงสวัสดีสามารถพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชวนคุยเรื่องรอบจาน
อาหารรอบตัวใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
ใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์